ครับ
อยากให้พูดถึงการดูแลตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับโดยส่วนตัวเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากๆครับแล้วก็ดูแลผิวพรรณของตัวเองใส่ใจเรื่องผิวพรรณของตัวเองมากๆครับแล้วก็พอรู้ว่าทาง JUVELOOK เนี่ยสนใจทางเราเนี่ยนะครับจะให้เป็น Brand Ambassador ก็โอ้ดีใจมากๆรู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ที่จะเสริมสร้างความสวยหล่อแบบเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะมีโอกาสได้บอกต่อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับทุกคน
จริงๆเราให้ความสำคัญส่วนไหนเป็นพิเศษสำหรับเราใน วัยเนี้ย
ในวัยนี้เหรอครับผมว่าเป็นส่วนของผิวพรรณแหละครับผมว่าเวลาเราต้องแต่งหน้าบ่อยเราต้องรู้สึกว่าลงผิวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่ายิ่งผิวหน้าเราดีมันยิ่งทำให้เราแบบแต่งแล้วแบบติดง่ายขึ้นแล้วก็แต่งออกมาแล้วมันผิวมันดูดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ในวันหนึ่งเราต้องดูแลหน้าเรายังไงบ้าง
กี่ step
เออกี่ step ถ้าเป็นวินเนี่ย
กี่ step ครับ ไม่ค่อยมีอะไรครับ
เออ
<laughs> หมายถึงว่าผมอาจจะเป็นคนที่ เน้นนอนนอนเยอะกินน้ำเยอะก่อนอันดับแรกเลย
เออ
นะครับแล้วก็มีการดูแลแบบพวกครีมบำรุงเซรั่มบำรุงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้าคลินิกเป็นประจำ
เออจริงๆด้วยพื้นฐานเราดีอยู่แล้วอะ เราเคยเป็นสิวไหม
เป็นแต่ว่าน้อยคือผมอะโชคดีที่ผมไม่ค่อยเป็นสิวที่หน้าปกติแบบมันจะเป็นที่หลังอะไรเงี้ยเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็พยายามดูแลแต่ละส่วน
เออ อืมเพราะอย่างไรคนก็อิจฉาในความเป๊ะของเรา
เบ้าหน้าของเรา
โอ้เหรอครับ <laughs> ก็มี JUVELOOK ช่วยเนี่ยครับผมก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคนครับ
อืมอย่างนี้พอไปจะต้องมาเติมตรงไหนมาเวลาไปแล้วอยากให้เขาตรงไหนหมายถึงเก็บตรงไหน
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นใต้ตาผมว่าพอแบบเริ่มอายุเยอะแล้วมันเริ่มแบบมีร่องใต้ตา นิดนึงฮะ
เยอะเหรอ โอ้อายุเยอะเลยเหรอ
พอเป็นพี่ วินแล้วมันก็แบบเริ่มมีร่องใต้ตาอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเก็บ
อ่ะงั้นเรากลับมาเป็นน้องวินสิเออเป็นน้องวินไหม
เออเพราะหลายคนอยากให้เป็นน้องวินอยู่
<laughs>
เออก็ลองเป็นน้องวินดู
ง่ายผมอยากโตครับ
ทำไมถ้าเวลาคนเรียกน้องวินเรารู้สึกยังไงเพราะรู้สึกว่าเขาเอ็นดู
<laughs> ผมรู้สึกว่าผมมาอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยความเก่งกล้าในวงการนะครับผมว่าผมเหมาะสมแล้วที่จะเป็นพี่วินนะครับยังไงก็ฝากพิจารณาด้วย
อืม อืมแต่อย่างไรคนบอกว่าถ้าเหมาะกับน้องก็เพราะว่าหน้าเรายังแบบว่ายังได้อยู่หน้าอ่อนหน้าอ่อน
หน้าใสไง
ครับหน้าอ่อนก็เป็นพี่วินได้
อ่า
เป็นพี่ได้เหมือนกัน
อืมนอกจากจะเป็นน้องวินแล้วหลายคนก็อยากจะเป็นมัมหมี่เหมือนเดิมด้วย
ครับก็เล่นหุ่นมาค่อนข้างหนักเหมือนกันก็พยายามฟิตร่างกายตัวเองให้ดูเป็นพี่ทำทุกวิถีทางแล้วจนคิดไม่ออกแล้วจะทำอะไรครับก็ให้ผมเป็นพี่เถอะนะครับ
อ่า อ่า
อ่ะแต่เขาก็ยังมีมัมหมี่น้องวินอยู่นะคะ
เขาเป็นแม่ปลอม
แม่ปลอม
แม่ปลอมด้วย
มามีป้อมมามีป้อมคือเขาเขินแหละที่จะแบบเรียกผมว่าพี่หรือว่าอยากเป็นแฟนผมอะไรอย่างเงี้ยเขาแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูดแบบนั้นตรงๆเดี๋ยวดูไม่ดีเขาเลยบอกว่าฉันเป็นมัมมี่
อ๋อจริงเหรอ เรา มี
เออแต่อย่างมัมหมี่บางคนยังใส่คอซองอยู่เลยนะ
ใส่อะไรนะ
คอซอง
คอซอง
พี่วินตกใจไหมว่ามันมีมาแต่ว่าคอซองมาเลยมสองอย่างเงี้ย
ก็เป็นพี่อะครับเป็นพี่แหละ
เรามีวิธีการแยกไหมคนไหนโปรแฟนคนไหนโปรมาหมีเรามีวิธีการไหม
ผมว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
อ่า
ครับ
คือยังไงคือยังไงโปรแม่เขาต้องมีปฏิกิริยายังไงคะโปรแม่
ครับ ไม่มีโพแม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วคือไม่มีโพแม่เลยคือสายตาทุกคนเดินมาเนี่ยผมรู้เลยแม่
อ่า
โพแฟน
คือพี่วินไม่รับแล้วโปรแม่เนี่ยห้ามมา
ไม่รับไม่รับครับ
เราดูแลไงแฟนเราเยอะขนาดนี้
ครับ
โปรแฟนเราเยอะเราดูแลยังไงแฟนเราเยอะขนาดนี้นะ
<laughs>
เออ
แต่เราเยอะเราก็เป็นคนจิตใจกว้างดูแลทุกคนเท่ากันเท่าเทียมกันเสมอภาคครับ
เจ้าชู้นะเนี่ยเหรอ
ไม่เจ้าชู้ครับไม่เจ้าชู้ครับผม
อ่ะอย่างปี2026นี้อะไรที่ได้ไปต่อสำหรับวิน
สำหรับปีนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าการขับเครื่องบินเนี่ยเป็นหนึ่งในภารกิจที่ผมจะทำให้ได้นะครับผมกำลังเรียกว่าสรรหาสถานที่ศึกษาในการขับเครื่องบิน
ทำเครื่องบิน จะ
เอาจริงเหรอ
เรียนขับเครื่องบินไง
นี่ไงหลุยเขาเรียนจบแล้วไง
ซื้อมาแล้วมันซื้อมาแล้ว
ใครเรียนจบแล้ว
หลุย
น้องหลุยเขาเรียนจบแล้วไงที่
ใช่เนี่ยผมกำลังแบบ research หาอยู่ว่าสถานที่ไหนเนี่ยควรจะเรียนและเรียนจบเร็วที่สุด
นี่คือทุกคนตอนแรกอะคิดว่า
เล่นๆ
เราพูดเล่นนะนี่เราจริงจังจริง
ตอนนี้คือเรื่องจริงแล้วเหรอ
พูดเรื่องจริงเพราะว่าผมมีหลายสาขาตอนนี้มันครบทั่วประเทศแล้วไงครับสุรีครับผมก็เลยแบบเฮ้ยส่งเริ่มไม่ทันแล้ว
อืมอืม
ทีนี้เราทำยังไงดีให้ส่งได้เร็วใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบขับเครื่องบินไปส่งเอง
อืม อ่าแต่บางอันมันก็จะมีในสาขาที่มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
เออ
อะไรนะ
เออมันเล็กลงไงเออซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆก็มีขายแล้ว
ใช่ครับใช่คือมันมีหลายภาคส่วนก็แล้วซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีหลายสาขาด้วยนะต่างจังหวัดอีก
ใช่
ใช่บางที่มีต่างประเทศผมว่าไม่รู้จะทำไงก็เลยอ๋อทางนี้แหละน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วครับ
อ่าแสดงว่าจริงจังในการเรียนเครื่องบินแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
คุณเอาเวลาที่ไหนไปเรียน
เออ
ครับ
คุณเอาเวลาที่ไหนไปเรียน
นั่นน่ะสิ
เอา
เวลาไหนอะ <laughs>
เวลาไม่สำคัญ
ก็คงเป็นเวลาที่เราถ่ายซีรีส์เสร็จผมว่าผมกำลัง plan ๆอยู่ว่าจะเอาเวลาช่วงไหนดีแต่ว่าก็พยายามหาแบบวันว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
วินรู้สึกไงบ้างว่าสาขาไปเกิดที่ไหนมันก็แตกอย่างบรรทัดทองอย่างเงี้ยคนก็ต่อแถวเรารู้สึกยังไงบ้างกับประธานวินเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
โห เออสำหรับผมแล้วนะครับผมก็มองว่า <laughs> คือจริงๆบรรทัดทองนี่เป็นอะไรที่เกินคาดหมายมากๆครับจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ซุ่มทำมาเกือบปีเลยครับว่าจะทำยังไงดีให้สาขาเนี้ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความ ตอบโจทย์ตรงโซนบรรทัดทองมากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบนั่งคิดนั่ง develop ตัวรสชาติว่าทำยังไงดีนะที่มันจะดูใหม่แล้วจะเป็นที่น่าสนใจอะไรเงี้ยครับก็โหได้ผลการตอบรับที่ดีมากก็ดีใจมากๆทุกคนในทีมก็ happy ครับ
เราตกใจไหมกับการแถวที่ต่อวนไปวนมาอยู่ริมฟุตบาท
ตกใจมากครับก็เป็นห่วงความปลอดภัยด้วยเพราะว่าจริงๆคือ มันล้นออกมาฟุตบาทจนมันเป็นถนนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นห่วงทุกคนครับก็เลยพยายามจะบอกทีมงานว่าให้ทุกคนอยู่ในฟุตบาทเอาไว้นะอย่าลงไปอะไรเงี้ยเพราะว่าห่วงความปลอดภัยของทุกคนครับ
เพราะหลายคนบอกว่าดาราก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหมือนกันก็ต้องไปต่อแถวซื้อเหมือนกัน
ต่อแถว
อย่างสิงโต สิงโตบอกว่าทำไมถึงไม่ส่งไปให้ชิมบ้างรสที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
เออ ก็พยายามครับพยายามคืออย่างแบบ เรามีอีเวนต์ด้วยกันหรือว่างานแบบซาลิมปิกอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะแบบเอาไปหลังเวทีหลังงานอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนได้ชิมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพี่สิงโตก็แบบพยายาม
อ่า
DM มาอยู่ตลอดว่าพี่อยากกินรสนี้นะพี่อยากกินรสนี้นะอยากกินรสไก่ทอดนะ
อ่า อ่า เออเออ
ผมก็เลยบอกว่าเออพี่ไปหาดใหญ่เลยมีขายที่นั่น
แสดงว่าถ้าอยู่เชียงใหม่ไม่สามารถกินไก่ทอดหาดใหญ่ได้
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เป็นกฎเหล็กเลยครับแม้กระทั่งพนักงานในออฟฟิศผมก็ไม่ให้ใครสั่งไม่มีใครมีสิทธิ์ได้ชิมนะครับต้องไปกินที่สาขานั้นเท่านั้น
อ่า
มันจะมีสักวันไหมวินที่มันแบบทุกอย่างมารวมกันที่เดียว
อืม รวมอ่ะเหมือนแฟร์อ่ะซูริแฟร์
เออมาเคยคิดไหม
ต้องรอติดตามครับต้องรอติดตามก็ลองดูคือจริงๆเราอยากทำให้มัน exclusive จริงๆสำหรับแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มันพิเศษมากๆสำหรับเชียงใหม่หาดใหญ่ทุกจังหวัดเลยที่เราไปอะไรเงี้ยก็เลย
อืม อืมอืม
ยังไม่ได้แบบมีอันนั้นอยู่ใน
อืมอืม
plan เท่าไหร่ว่าจะรวมเซตอะไรเงี้ย
เออเอออย่างไม่ อย่างเรื่องห้องน้ำพี่กลับมาเรื่องห้องน้ำหน่อยสรุปเป็นห้องน้ำบ้านเราหรือเป็นห้องน้ำฟิตเนสหรือห้องน้ำยังไง
อ่ะ คือคิดไหมว่าไอ้โพสต์นั้นโพสต์เดียวทำไมมันแบบขนาดนั้น
เออ
ไม่คิดเลยครับ คือเราแค่รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เรา peak ที่สุดในชีวิตแล้ว เราเล่นมาเนี่ยคือครั้งเนี้ยมันแบบโหแบบ perfect มากที่สุดแล้ว เราก็เลยแบบขอ snap ไว้ให้หน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งก็กะแบบโพสต์โพสต์ปกติว่าแบบทำได้แล้วนะ แต่ว่าไม่คิดว่าคนจะไปโฟกัสข้างหลัง
แอร์
หุ่นเล่นมาตั้งนานไม่สนใจเลยสนใจแอร์อยู่ตรงนั้นใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วอยากแถลงการว่าของฟิตเนสครับของฟิตเนส
อืม
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นฟิตเนสในบ้านอีกทีนึงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ฟิตเนสข้างนอกฟิตเนสข้างนอกใช่
เออ
แต่เขาก็บอกว่าดูสมบูรณ์วินนะคะห้องน้ำติดแอร์
ไม่ใช่ของผมครับไม่ใช่ของ
แสดงว่าของผมมันใหญ่กว่านี้ครับที่บ้านหรือว่ายังไง
เออยังไง
ไม่ของผมไม่มีแอร์ใช่
แต่ใหญ่
ไม่ไม่ครับไม่ <laughs> ไม
เสียงในหัว่ เออ
ไม่ไม่ไม่
แสดงว่าหลังจากนี้ไปจะถ่ายไหมหรือว่าจะเปลี่ยนมุมไหมหรือว่ามุมนี้มันดูแบบว่า impact สุด
เดี๋ยวต้องสรรหาห้องน้ำใหม่ก่อนครับ
ยังไงเราคือเราต้องเปลี่ยนฟิตเนสไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
เปลี่ยน feel ครับเปลี่ยน feel จะได้เห็นแบบว่า environment ที่แตกต่าง
อ่ะล่าสุดก็คือลงรูปวันเด็ก
เอาเปลี่ยนจากการเรียนฮาร์ด
ครับ
อ่ามันเท่ขนาดไหนคะ
คือตอนเด็กๆเราภูมิใจนะว่าแบบเอ้ยทรงนี้มันมาทรงนี้มันได้เลยเป็นความทรงจำที่แบบยืนอยู่กับเพื่อนอ่ะเราเด่นสุด
อ่า
เพราะแบบด้วยทรงผมอะไรเงี้ย มันโดดเด่นมากแล้วมันเท่มากสมัยก่อนแต่ว่าพอเรากลับมาดูรอบเนี้ยเรารู้สึกว่ากูทำอะไรลงไปวะ
อ่าเพราะมันมีคนสอง gen ที่เข้ามาเมน gen แรกก็จะเป็นโกมิน
ครับ
อีก gen หนึ่งก็จะเป็นแบบเออเท่ๆเรารู้สึกเราเลือก gen ไหน
<laughs>
gen ออฟกันหรือว่า gen
ผมว่าเป็น feel
วินกับคอร์ด
คอติสเถอะครับคอติส
ต
คอติสดีกว่า
อนที่เราเห็นรูปเนี้ยณวันนี้นะเราคิดว่าอะไร
ครับ ณวันนี้อะครับ
เออเราคิดว่าเราไปเจนไหน ในหัวอะในหัว เพื่อเราไปแบบ
ผมว่ามันเบนไปโกมินละตอนเนี้ยผมเริ่มลังเลแล้ว
เออ
<laughs> ครับ
เออ
ก็เป็นอะไร ใหม่
เอามาตัดสินใจนานมาเพราะบอกว่าไม่มีใครฆ่าวินเท่ากับวินฆ่าตัวเองได้ กับรูปนั้น
ๆก็ รวบรวมความกล้าอยู่พอสมควรเราเลยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะตอนแรกจะลง
อืม
IG เดี๋ยวคนเห็นเยอะไม่เอาดีกว่าวะเฮ้ยลงในทวิตดีกว่า
เออ
ปรากฏคนเห็นเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่เผยแพร่ทั่วโลก
เพราะว่ารูปนี้มันพีขนาดว่าพี่ชายเรายังมาเมนเลยอ่ะ
เออใช่น่าจะแบบโดนเส้นเขาน่าจะโดนเส้นเขาเพราะว่าเป็นรูปที่ไม่มีใครเคยเห็นเลย
อืม
จริง
ทำไมอยู่ๆถึงอยากจะโพสต์รูปนี้
ๆแม่ส่งมาถามแม่ว่ามีรูปวันเด็กอะไรบ้าง แม่ก็ส่งรูปนี้มาว่าแบบเออมันเตะตาน่าจะแบบ
แม่คัดมาให้แล้ว
คัดมาให้แล้วครับ
เอาพี่ถามเรื่องธุรกิจเราหลายคนถามว่าทำไมมันยังปีนี้มันได้ไปต่อและได้ไปยาวมันมีจุดขายยังไงสำหรับเราเพราะว่าคนก็วิเคราะห์ว่าทำไมซูริยังอยู่ได้แล้วเปิดรถใหม่ทีไรก็ยัง ขายได้
เออผมว่าคือแก่นหลักของความสำคัญของธุรกิจที่ผมทำของสุริยครับก็คือเราใส่ใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์มากๆเราใส่ใจในเรื่องของคุณภาพเราใส่ใจในเรื่องของหน้าตาของมันที่มันสามารถตอบสนองในด้านของ photogenic ได้แล้วก็สามารถถ่ายรูปคู่ได้หรือว่า environment ของร้านเราอย่างนี้ครับเราก็ทำให้มันดู photogenic แล้วเข้ากับ Gen Z มากๆ Gen ใหม่มากๆครับผมเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่
อืม
เราทำของดีจริงๆเราใช้ของดีวัตถุดิบที่ดีครับผมก็เป็นสิ่งที่
อืม
น่าจะเป็น จุดที่มันยั่งยืนได้
อย่างนี้วินสบายใจมาเพราะหลายคนก่อนนั้นที่เราเปิดมาเพราะว่าบอกขายได้เพราะเป็นวินแต่จริงๆแล้วมันตอนนี้มันขายด้วยตัวมันเองแล้ว
ครับ โอ้ยดีใจครับคือจริงๆไอ้ wording เนี้ยมันเป็นเป้าหมายที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ช่วงผมเปิดแบรนด์แรกๆเลยนะครับ
เป็นปมเลยเหรอเหมือนว่าเป็นแบบจุด
ใช่ใช่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำจุดนี้ให้ได้เราอยากจะทำให้คนซื้อสุรีเพราะรักสุรีไม่ได้ซื้อสุรีเพราะรักวินเมธวินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมามันถูกทางแล้วก็สิ่งที่เราตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เป้าหมายในวันนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่รู้สึกภูมิใจมากๆด้วยที่ทำได้
อืม มันสบายใจไหมแต่สิ่งที่รู้สึกว่าลบคำที่ทุกคนแบบว่าตั้งไว้ตั้งแต่แรกตอนเราเปิดธุรกิจ
สบายใจ สบายใจมากๆครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือผมใส่ใจในด้านของผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วเราก็ทำของดีจริงๆอะครับก็รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้มัน sustain ได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือวินเลือกที่จะ collab กับหลายๆอย่างที่
อย่างแบรนด์ที่มันแบบ
ก็หลายคนบอกว่าท้าทายเหมือนกันนะเพราะว่า
ตำนาน แบรนด์ตำนาน
จริงๆผมว่าอย่างแบรนด์ล่าสุดก็เป็นแบรนด์ซีอิ๊ว
เป็น ตาเด็กสมบูรณ์หรือเป็นเอแคร์ เพราะว่าภาพที่คนตีความวินแถลงให้พี่ฟังหน่อย
<laughs> อันนั้น โดนใจมากพอผมนั่งอ่าน <laughs> นั่ง
ใช่ไงเป็นเอแคร์หรือว่าเป็น สมบูรณ์
อ่านคอมเมนต์ปุ๊บก็แบบโอ๊ย <laughs> เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออจริงๆเราก็ทำ collab กับแบรนด์ซีอิ๊วครับก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกที่เราคิดคอนเซปต์เราก็คิดว่าเอ้ยถ้ามันอยู่กับซีอิ๊วมันจะเป็นรสชาติยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำออกมาอร่อยมากนะครับก็ฝากติดตามด้วยจะปล่อยแล้วเร็วๆนี้
อืมอ่ะจะฝากไหมแบรนด์ซู
จะ go inter ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับจะ go inter ครับก็หนึ่งในเป้าหมายปีนี้ครับก็จะพาสุรีไปตลาด ต่างประเทศให้ได้ครับก็จะพยายามทำ อะไรกันครับเนี่ยชี
โอเคค่ะ
ครับ
ฝากหลังไม่จะให้ซับหน้า
อ๋อไม่ต้องซับแล้วครับจะเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้ว
อ่ะ
อ่า
ใกล้จะเสร็จแล้ว
go inter ไง go inter ไง
โกอินเตอร์โกอินเตอร์โกอินเตอร์
หมายถึงว่าไม่ต้องซับแล้วครับใกล้
go inter ก่อน
<laughs> ครับฝากอะไรอ่ะพี่
บอกว่า
เราจะ go inter ไง
จะ go inter แบบ
อ๋อ ฝากครับฝากแบรนด์ซูรีด้วยครับ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ประเทศอะไรคะพอบอกได้ยัง
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับก็
โอเคนะ
ไม่บอกหรอกแหมเอียงหูเลย <laughs> ครับก็รอติดตามครับก็พยายามเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปีนี้แล้วก็ทีมพยายามกันอย่างมากครับที่จะผลักดันให้ไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ครับผมยังไงก็ฝากแบรนด์ซูรีด้วยนะครับ
เขาก็อยากฟังไง
และที่สำคัญก็ฝาก
โอเค
JUVELOOK ด้วยนะครับขอบคุณ JUVELOOK มากๆนะครับที่ให้เกียรติของผมมาเป็น Brand Ambassador ครับ
โอเคจ้า โอเค
Welcome to Star Society.